โอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เดี๋ยว BD-Service นะครับจะพาเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับก็มาดูวิธีการแก้ ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ วิธีการแก้ Error E เจ็ด นะครับ Error E เจ็ด ของรุ่นตระกูล ดี เค ดี เอช นะครับผมก็มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกัน แต่แตกต่างตรงที่ค่าของ วี อาร์ ในตัวความชันนะครับ อี เจ็ด เนี่ยบ่งบอกถึงมอเตอร์ความชันเนาะ วี อาร์ นะครับ ตัว วี อาร์ ในมอเตอร์ความชันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เราต้องแกะออกมาแล้วก็มันจะมีตัว วี อาร์ ที่สามารถปรับตั้งค่าได้ แต่ เราจะเช็คอย่างไร อันดับแรกก็วัดขาวแดงก็ได้ครับ แดงหรือ ถ้าเราจะวัดคร่อมไปเลยก็คือแดงกับดำนะครับ เราต้องวัดตรงนี้ให้ได้ค่ารวมอยู่ที่ สิบ เค นะครับ ปรับครั้งที่สี่เนี่ยมันจะได้ค่าอยู่ที่ เอ่อ สอง สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด เนาะ แต่ว่าตั้งแต่เริ่มแรกก่อนที่จะสตาร์ทก่อนที่จะ test ก่อนเนี่ย ผมปรับไปที่ สามจุดห้า พอปรับ สามจุดห้า เสร็จปุ๊บเราก็ติดตั้งกลับที่เดิมนะครับ ปรับ ตั้งกลับที่เดิมหมดเลย แล้วก็วัดค่าที่ขาวกับแดงนะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า แล้วเรามาเปิดเครื่องทดสอบ เรามาเปิดเครื่องทดสอบนะฮะถ้าถ้าหากว่าตัวเครื่องยัง ยังใช้การไม่ได้ ค่าของมันยังเพี้ยนอยู่เนี่ย หน้าจอเนี่ยเขาจะเขาจะเขาจะฟ้องเลยนะครับ หน้าจอจะฟ้องเลย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู นะครับ หน้าจอตรงเนี้ยเขาจะฟ้อง อี เจ็ด ส่วนตรงนี้ก็จะบอกค่าตำแหน่งของ วี อาร์ ที่ปรับ ได้ระดับ ในหน้าจอ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มันต้องเป็นหน้าจอปกติ ถือว่าใช้งานกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้น อี เจ็ด เราต้องปรับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ปรับต่อไปเรื่อยๆ ปรับยังไงเอ่ย ก็อย่างที่บอกก็คือถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาแล้วก็หมุน วี อาร์ วัดค่าที่ขาวแดงนะครับ วัดค่าที่ขาวแดงนะครับผม เอ่อ ให้ได้อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ เพราะว่า เอ่อ เสร็จ เอ่อ ล่าสุด ที่สามารถปรับได้คือรอบที่สี่นะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า แล้วก็ใส่กลับนะครับ แต่ว่าพอปิดเครื่องแล้วทดสอบวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แดงกับขาวเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ ก็จำค่าหรือตั้งค่าหรือรีเซ็ตตัวนี้ได้โดยแบบ Manual โดยใช้ตัวมิเตอร์นี่แหละ มิเตอร์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ นะครับ ก็เอามาปรับใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวผมกดขึ้นนะ อ่ารีเลย์ทำงานเนาะ มันจะมองยากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมืดๆผมต้องถอดอ๋อแต่ต้องแนะนำก่อนว่า เราต้องถอดมอเตอร์ incline ให้ลอยไว้นะครับ นะครับถอดมอเตอร์ incline ให้ลอยไว้ ในการที่จะ reset หรือปรับค่านะครับปรับจนกว่าได้ทุกอย่างหน้าจอปกติกลับมานะครับถ้า BD-Service จะพาเพื่อนๆไปแก้ไขหรือซ่อมแซมยี่ห้ออะไร ไว้ฝากติดตามด้วยเนาะ โอเคครับผมสวัสดีครับ